สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ 0612210065 นะคะ ฝากช่องหลักด้วยนะคะ ยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ เบอร์โทร ID ไลน์ 0954678770 นะคะ ใครนะคะ จะแคปเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะพี่ๆนะ ก็วันนี้นะคะเป็นพระหลักร้อยนะคะ ขออนุญาตนะ ตอนแรกหนูจะส่งพระวันนี้นะคะ พอดีญาติเสียนะคะญาติเสียนะก็ขออนุญาตนะคะ เลื่อนเป็นจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะวันพรุ่งนี้ไป ยังไงเดี๋ยวหนูเคลียร์งานนะพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าพี่ไม่ต้องกลัวนะหนูจะส่งแน่นอนนะคะ ต้องขอประทานอภัย FC ด้วยนะคะรายการแรกนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ โอ้โหหน้าปลาสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะ หนูเอา800นะคะพี่นะ รายการแรกนะคะ นี่หน้าพระสวยๆนะคะ ห่วงในตัวนะคะ ขอประทานอภัยนะ <laughs> พอดีมดกัดมือนะคะพี่ๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะขออนุญาตขยับนิดนึง เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะ นี่หน้าพระสวยๆนะคะ โอ้โห บอกเลยนะ นี่นะคะ หลวงปู่เอี่ยมรายการนี้หนูเอา800เช่นเดียวกันนะคะ ตาจมูกปากนะ สวยงามชัดเจนนะคะ เส้นขอบตัดนะ ดูขอบตั้งนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ หนูเอา800นะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ วัดธรรมมูลนะคะ รายการนี้หนูเอาแค่700เช่นเดียวกันนะคะ พี่นะ ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคาทุกองค์นะคะ ใครสนใจรายการไหนนะ ก็ทักมานะคะ พี่นะ แล้วก็เราจะเห็นนะคะ ว่ามีเส้นขอบตัดนะคะ700นะคะ ไม่สะดวกถ่ายรูปนะคะ พอดีเดี๋ยวหนูต้องออกไปงานนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหน้าปกนะคะ นี่ หน้าพระสวยๆนะคะ เราอาจจะใช้เวลากันไปไวนิดนึงนะคะ ด้านล่างนะ ด้านข้างนะ เราจะเห็นนะคะ เส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะครูบาศรีวิชัยนะคะนี่มีเนื้อกระไหลทองด้วยนะคะ รายการนี้ไม่มีขอบเหรียญนะคะพี่นะโอ้โหสวยนะเนื้อกระไหลทองนะ โอ้โห850นะคะสำหรับ EP นี้นะคะมีบริการเก็บปลายทางแต่บวกเพิ่ม50บาทนะคะองค์นี้หนูเอา890นะคะ850นะใครนะคะที่โอนนะเสียเพียงแค่850นะใคร ไปทางนะคะ900นะคะทุกองค์ในนี้นะบวกเพิ่ม50บาทนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะพระครูทองสุขนะคะ เหรียญพระครูทองสุขนะนี่หน้าพระสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ มีเส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะพอกข้างด้วยนะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ รายการถัดมาเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะเอา800นะคะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะรายการนี้นะคะเอา600บาทนะคะ หน้าพระสวยๆนะจ๊ะพี่นะราคาเบาๆนะคะ นี่นะคะพระเจ้าตากสินนะ เหรียญสวยๆนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะนี่พระสมเด็จนะคะ นี่ หนูจัดให้นะองค์ละ400นะคะพี่นะรายการที่1นะคะรายการที่1นะ หน้าพระสวยๆเนื้อดีๆแบบนี้นะคะรายการที่1นะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆค่ะ นี่สมเด็จเกศชโยนะคะ6ชั้นนะคะ6ชั้นนะอกตันนะคะ รายการที่2นะหนูเอาเพียงแค่400บาทเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครไปทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะรายการที่2นะ หน้าพระสวยๆนะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆค่ะรายการที่3นะ เอา400บาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะ นี่นะ น้องยุ้ยเอา800นะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ พี่นะสวยงามชัดเจน โอ้โห ด้านข้างเหรียญนะ มีเส้นขอบตัดนะคะ แล้วก็เส้นประกบคู่ด้วยนะคะ ปี17ปี07นะคะ พี่นะอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะ พระอาจารย์ฟั่นเอา800นะคะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อ ปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการนี้เอา800เช่นเดียวกันนะคะ หน้าพระพิมพ์ลึกๆสวยๆนะคะ พี่นะ เสมาข้างนะคะ ด้านข้างเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ นี่นะ ตรงห่วงนะคะ มีคราบปิ้นนะ แล้วก็มีเส้นขอบตัดนะคะ เอา800นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่ โห นี่คือโคตรเก่านะ คลาสสิกมากนะคะ ห่วงนะในตัวนะคะ น้องเอา800นะคะ PPFC นะ นี่ ใครสนใจทักหาน้องยุ้ยนะคะ ครูบาศรีวิชัยนะ รายการนี้เอา800พร้อมแจ้งราคามาด้วยนะจ๊ะ บางทีหนูเองจำไม่ได้นะคะ พี่ๆนะ ต้องขอประทานอภัยนะ รายการถัดมานะคะ อาแปะนะคะ แปะลงสีนะคะ นี่ โอ้โห ดูเหรียญอาแปะนะ โห อาแปะ โอ้โห สวยนะคะ อาแปะเอา900นะคะ พี่นะ เหรียญสวยๆนะ เดิมๆดูง่ายนะคะ นี่ ด้านข้างมีเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ เอา900นะ รายการถัดมานะคะ พระปิดตานะคะ นี่ พังพการนะคะ โห พิมพ์สวยๆแบบนี้นะคะ เอา700นะ ปิดตาพังพการนะคะ หน้าพระสวยๆนะคะ เอา700บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เปิดโลกนะคะ หลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ดูปลูกเสกนะคะ พี่นะ หลวงปู่ดูวัดสแกปลูกเสกนะคะ โอ้โห เหรียญสวยๆนะ หนูเอา800นะคะ นี่ หน้าพระสวยคมนะคะ พี่นะ โอ้โห สวยไม่รู้จะสวยไงเลยนะ นี่ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆนะ เป็นเหรียญปี32นะคะ พี่นะ หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ท่านปลูกเสกนะ นี่นะคะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ โอ้โห เหรียญสวยๆแบบนี้อีกแล้วนะ นี่นะ เอา850นะคะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะ นี่ด้านหลังเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะนี่ ท่านท้าวเวสนะเป็น หนูเคารพท่านนะคะบูชาเคารพนะคะพี่นะท่านท้าวเวสนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเอา850นะคะ หลวงพ่อทองสุขนะอยู่แจ้งนี่ด้วยนะคะพอดีได้มา2อันนะเอา800นะคะพ่อข้างนะอยู่แถวที่2นะ เพราะว่ามี2องค์นะคะพี่นะอันนี้องค์อยู่ในแถวที่2นะคะ โอ้โหหน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ เอาเพียงแค่800บาทนะคะ โอ้โห รายการถัดมานะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะนี่ เหรียญแม่ชีบุญเรือนนะรายการนี้หนูเอาเพียงแค่700บาทนะคะแม่ชีบุญเรือนนะ ใครศรัทธานะคะพี่ๆนะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ ย่านอักขระนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ โอ้โหเส้นขอบตัดนะพี่นะ เรามาอยู่กันที่แถวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่วัดประดู่ชิมพีนะเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะคะเรียมกรอบมาแล้วกันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะคะรายการนี้นะหลวงปู่โต๊ะนะคะยกซุ้มด้วยหนูเอาเพียงนะ 1,000 บาทนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะมีรอยจานด้วยนะคะ 1,000 บาทนะราคานี้เป็นราคาพิเศษนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตจะส่งพระนะคะเป็นวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวคืนนี้กลับบ้านมาหนูคงจะต้องนั่งแพ็คพระนะพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลนะคะ รายการถัดมานะคะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะโอ้โห คือสุดจัดนะบอกเลยนะคะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ หลวงพ่อกันรายการนี้นะโอ้โหพี่ดูพระก่อนนะ ดูความงดงามนะ นี่นะ เอา 1,000 นะคะพี่นะเอา 1,000 นะหลวงพ่อกันนะอ่ะจัดโปรนะจริงๆจะขาย 1,200 นะคะจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เอา 1,000 บาทนะคะ มา รายการถัดมานะคะหลวงปู่ทิมนะคะเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะ 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในกรอบนะคะนี่พระสวยๆลึกๆแบบนี้นะจ๊ะ หนูเอาเพียงแค่800นะคะ นี่เสมา8รอบนะคะ รายการถัดมานะคะหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะเอา 1,000 บาทนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะหลวงพ่อเดิมนะ เอาเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะ มา โอ้โห หน้าพระสวยๆนะ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้แล้วนะคะ พี่ๆนะ โอ้โห หลวงปู่ดูนะคะหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ดูปลูกเสกนะคะ เอา 1,000 บาทนะคะ เอา 1,000 นะ นี่นะคะ ปี 32 นะ รายการนี้เลี่ยมกรอบนะคะ เอาเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาน้องยุ้ยนะคะ พี่นะ แอดไลน์มาพูดคุยนะคะ นี่เลี่ยมกรอบ ยกซุ้มให้เป็นอย่างดีนะคะ มา ช่องทางการติดต่อนะคะ ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 0612210065 นะคะ แล้วก็ยุ้ยพระบ้านนะคะ ยุ้ยพระบ้านพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะคะ 0954678770สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพระส่งให้พรุ่งนี้นะคะ พี่นะเดี๋ยวหนูไปงานศพนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยนะตอนแรกว่าจะส่งวันนี้นะคะ พี่นะต้องขอประทานอภัยทุกท่านนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะจ๊ะสวัสดีจ้า